โค้งสุดท้ายเลขแม่ชีใจดีมาแล้วนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน คุณแม่ให้มาทั้งบนและล่างนะคะ จะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวไหนนะคะ เดี๋ยวจะไปติดตามรับฟังจากเสียงของคุณแม่กันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ ไปค่ะไปฟังเสียงของคุณแม่กันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นะอันเลขล่างนะมันสามห้าแปด
เลข
เลขล่าง
มามาสามตัวเหรอคะ
เอาก็หมุนเอาไงมันมาห้าสามได้มาห้าสามเสร็จแล้วมันจะมาแปดก็ได้ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นั่นแหละก็เลยซื้อหมุนเอาสามห้าสามแปดห้าแปดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะแม่
แต่เลขบนน่ะเก้าเจ็ดสองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันหาซื้อไม่ได้เขาไม่ขายเลย
บนเก้าเจ็ดสองดิแม่
มาเลยถ้าถ้าสองไม่มาก็เก้ามาถ้าเก้าไม่มาก็สองมากับเจ็ดนะ
อื
เก้าเจ็ดสอง
ม
อย่างนั้นก็มาตัวนี้แน่ๆเลย
ค่ะแม่ ค่ะ
พรุ่งนี้แม่จะจุดธูป
ขอให้ F ขอให้ เอฟ ซี มะลิได้กับแม่ด้วยเหมือนกันค่ะแม่
เออให้ได้นี่เลยโอ้ยหวังหลายหวังอยากทำ
อันนี้ก็ใกล้วันโชคลาภแล้วนะคะแม่
หวัง ฮะ
อันนี้ก็ใกล้วันโชคลาภแล้วนะคะ
ก็มะรืนนี้เองเนาะ
ค่ะ
อีกวันเดียวเออพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ถึงแล้วนะ
ค่ะ
มาจริงๆนะมะลิเจ็ดสองเก้าเนี่ยมาจริงๆ
เจ็ดสองเก้าบนบ่แม่
โอ้แต่สองเก้าจุดสองบนบนบน
เก้าเจ็ดสองเนาะ
บน เออแม่ก็ไม่เคยคิดว่าบนนะเพราะเจ็ดเข้ามาก่อนถ้ามาอย่างนี้แล้วนะมันจะต้องเจ็ดแน่นอนแม่ไม่เอาเลขที่ท่านบอกให้ลบแล้วลบอีกทำแล้วทำอีกคือเจ็ดเก้าเจ็ดสองทีนี้แม่ก็ทำย้อนหลังลงไปใช่ไหมทำย้อนหลังลงไปอีกที่มีเจ็ดสองเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำย้อนหลังนะตัวเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหมนี่
ค่ะ อืม
เลยไปซื้อที่ไหนได้เลยแต่เขาไม่ขาย
<laughs>
ไอ้แม่ว่าถ้าถ้าเพราะว่าแม่รู้นะมันจะออกตอนไหนแม่จะรู้วันเลขออกเลยใช่ไหม
ค่ะ
อย่างลอตเตอรี่อย่างลอตเตอรี่อย่างนี้เราก็ซื้อก่อนเขาได้
ค่ะ
แต่ แม่ก็ออกไปไหนไม่ได้อย่างว่าแหละของมันก็อยู่ตลาดเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้บอกใครซื้อให้ กุ้มจริงๆลอตเตอรี่เขาก็ไม่มาขายเลยในบ้านนอกเนาะเราก็อยู่บ้านนอกเขาไม่มา
อืม ค่ะแม่
นั่นแหละทีนี้ไอ้เราก็ต้องเข้าไปในตลาดไอ้แม่ก็ไม่อยากเข้าไปในตลาด
อืม ค่ะ
จากนั่นแม่ยังหวังโอ้อยากจะได้ห้องพักถ้าได้เล็กให้แน่นอนเลยนี่ดี
อืม
งวดนี้แล้วก็ถึงวันนี้อยู่สามงวดเนี่ยจากนี้ไปก็สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นัดกันนะ
มาแน่ใช่ไหมคะแม่
เขาก็ว่างั้น
<laughs> อันนี้เป็นโค้งโค้งสุดท้ายของแม่แล้วเนาะ
อ่าใช่
ค่ะ
วันนี้ก็พูดกับเขาทั้งวันนั่นแหละ
ค่ะ
แม่ก็บนบนช้างไว้สองตัว
ค่ะ
ท่านเป็นพลายใช่ไหมล่ะ
ค่ะแม่
เทพสิริพลายแก้วนะคือท่านเป็นพลายท่านเป็นื
อ ม
ช้างของเทวดาช้างของพระอินทร์นะ
ค่ะ
เออทีนี้ท่านก็ต้องชอบท่านก็ชอบช้างเนาะ
อืม
ท่านเป็นพลายก็เลยจะเอาลูกศิษย์มาไว้ให้ท่านบนไว้นะบนไว้
โอ้ ค่ะ โอ้ยสาธุขอให้
ทีนี้
เอฟ ซี ของมะลิมีโชคลาภกับแม่เด้อเดี๋ยวจะได้ทำบุญกับแม่
ทำห้องผ้าไหมนะลูกเนาะ
ค่ะ
ไม่ได้เอาไปไหนลงเงินทองเลยแม่นะแม่อยากทำอยากทำให้ท่านอยู่ดีๆนะ
ค่ะแม่
แต่ก่อนนะห้องใหญ่นะห้องพระแม่แต่ทีนี้เราไม่ได้อยู่เราไปอยู่แต่วัดนะ
ค่ะ
ก็เลยลูกก็เอาไปหมด ทีนี้ตอนตอนกลับมาแม่ก็เลยขนตู้เสื้อผ้าให้คนอื่นเขาขนเลยตู้เสื้อผ้าเลยไม่ทำเป็นบ้านโล่งเลยนะตอนนี้
อืม ค่ะ
แม่หวังหวังหวังว่าจะได้แต่ไม่พลาดนะเพราะว่าเลขเลขของแม่ไม่เคยพลาดไม่พลาดจริงๆยังไม่เข้ามันก็ มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอ่ะนะนะมันมันเพราะว่าท่านให้เลขเนี่ย
อืม
ท่านให้เลขมันลดเนี่ยมันตรงเพี้ยงเพี้ยงเลย
โอ้
แม่แม่แม่เพิ่งจะรู้หลักไงแต่ก่อนแม่ไม่รู้หลักไงตอนแม่ไปอยู่วัดแม่ก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมทีนี้พอแม่เป็นเมื่อแม่ไปอยู่วัดเที่ยวนี้ท่านเที่ยวเขียนให้ไปอยู่วัดไปบวชนะแม่ก็เลยไปไปเสร็จแล้วท่านมาหาที่วัดเลยมาหา
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาเออเอาเลขเจ็ดสองละมาให้แม่ใส่พานมาให้แม่เลยเออใส่พานมาให้นั่งคุกเข่าด้วยนะนั่งคุกเข่าด้วยแล้วก็บอกว่าเนี่ยพ่อเอามาให้นะลูกนะแล้วก็ให้ทำบุญตลอดนะว่าอย่างนี้ไหมมะลิ
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
เออว่าอย่างนี้เนี่ยได้มาตลอดนะไม่ได้ตั้งแต่นั้นเลยทีนี้แม่ก็เลยเอ๊ะทดสอบดูเลขของท่านอีกก่อนนะเพราะไม่ได้สนใจนานแล้วไงก็เลยมาเล่นแต่มันก็เข้าทุกงวดเลยมะลิเข้าทุกงวดจริงๆ
อืม ค่ะ สาธุแม่งวันนี้ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมของช่องมะลิเหมือนกันนะคะแม่
แม่แม่ขอให้ได้โอ้ยขอให้ได้นี่ฉันนั่งภาวนาอยู่นี่นอนภาวนาอยู่
ค่ะแม่
ส่งให้ได้
เลขวิ่งยังยืนยันเป็นตัวเดิมไหมคะแม่
อืม
เจ็ดเหมือนเดิมอะไรนะคะแม่
เรียววิ่ง ติดกับเก้า
เจ็ดกับเก้านะคะ
นะต้อง ไม่ไม่ลงล่างหรอกตัวนี้ไม่ลง
อ๋อ
เพราะถ้าลงไม่จะรู้
ค่ะ
นั่นแหละถ้าเรียกล่างมันมันจะมาห้าสามเนี่ยเรียกล่าง
ค่ะแม่
ห้าสามสิบ บอกบอก เอฟ ซี ซื้อหนึ่งนะลูกนะ
ค่ะแม่
บอก
โอเคค่ะแม่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแม่นะคะที่แบ่งปัน
โชคดี
แนวทางนะคะ
นะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่
จ้ะ